ฮัลโหลฟิลซื้อข้าวเสร็จยังเนี่ยไปนานแล้วนะ
ใกล้ถึงแล้วพี่ฟิล์ม โอเคโอเคเจอกันที่บ้านนะ เฮ้ยพี่จับมือหนูทำไมปล่อยพี่อย่าทำอะไรหนูเลยหนูกลัวแล้วไปหนูไปเถอะ
งั้นก็เอามือถือมา เอาเงินมาด้วยเร็ว
พี่ปล่อยหนูเถอะพี่อย่าเอามือถือหนูไปเลยหนูไม่มีใช้แล้วเนี่ยสงสารหนูเถอะ
เฮ้ยเอามาเร็ว
พี่ปล่อยหนูไปเถอะ
ไม่ได้เอามาเร็วๆ เงียบนะอย่าส่งเสียง
ค่ะพี่
เฮ้ยพูดดีๆไม่เชื่อ
พี่หนูกลัวแล้ว
พี่คะพอดีว่าหนูมาหาญาติแถวนี้ค่ะไม่ทราบว่าพี่เคยเห็นหน้าคนคนนี้บ้างหรือเปล่าคะ
ไม่คุ้นนะ ไม่เคยเห็นนะ
พี่ลองดูดีๆสิคะ
ไม่เคยเห็นหรอกคนเนี้ย ไม่น่าจะอยู่ในซอยนี้หรอก
สัญญาณช่วยชีวิต ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้ผ่านๆ ก็อาจจะคิดว่ามันเป็นคู่รักธรรมดาคู่หนึ่งที่กำลังเดินช้อปปิ้งแบบปกติ แต่ถ้าสังเกตดีๆ มันจะดูแปลกๆ เพราะจริงๆ แล้วสถานการณ์นั้นมันเลวร้ายกว่านั้นมาก โดยผู้หญิงคนนี้นั้นต้องการขอความช่วยเหลือ โดยไม่ให้ผู้ชายที่มากับเธอนั้นรู้ตัว เธอนั้นพยายามมองหาความช่วยเหลือ และมีแค่มือเดียวว่าง เนื่องจากอีกมือนั้นถูกจับไว้แน่น พยายามสบตาคนที่เดินผ่านไปผ่านมา และหลังจากนั้นเธอก็ได้ยกมือขึ้นมา และได้ส่งสัญญาณที่กำลังดังใน TikTok ธรรมดา
ขอความช่วยเหลือแบบนี้ก็ได้เหรอ
เดินช้อปปิ้งแบบปกติ
ฟิลนั่งดูอะไรอยู่อ่ะ
นี่ไงพี่ฟิล์มกำลังฮิตเลยอ่ะ
คืออะไรอ่ะฟิลพี่ไม่เข้าใจอ่ะ
มันคือ The Signal for Help ไงมันเป็นสัญลักษณ์มือขอความช่วยเหลือเพื่อไม่ให้เป็นอันตรายต่อผู้ขอความช่วยเหลือเป็นสัญญาณมือสากลที่เขาใช้กันทั่วโลกเลยนะ
จริงเหรอฟิลพี่ตกข่าวเหรอเนี่ย
จริงสินี่ทำง่ายมากเลยนะทำแบบนี้แล้วก็กำมือลงทำง่ายมากเลยพี่ฟิล์มลองทำดูสิ
แบบนี้เหรอฟิล
ใช่แบบนั้นแหละ
เนี่ยนะฟิล
ใช่
ยังไม่ช่วยพี่อีก
ช่วยอะไรอ่ะไม่เห็นมีอะไรอันตรายเลย
ก็นี่ไงพี่ขอความช่วยเหลืออยู่ช่วยเหลือพี่หน่อยเร็ว
งงอ่ะมุกอะไรเนี่ย
เนี่ยเร็วสิ
อะไรเป็นอะไรเนี่ย
นี่ไงพี่ขอยืมหน่อย400ช่วงนี้พี่ช็อตช่วยเหลือพี่หน่อย
ฮ่าเขาเอาไว้ขอความช่วยเหลือเวลาเกิดอันตรายไม่ใช่มาขอยืมเงิน
ก็เนี่ยแหละฟิลอันตรายก็พี่ไม่มีเงินไปซื้อขนมอ่ะพี่อดอ่ะนะนะนะขอหน่อย
ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวหนูโอนให้
สัญญาณขอความช่วยเหลือใช้ได้จริงด้วยฟิล
ทำอะไรกันอยู่อะลูก
คุยกับน้องอยู่อ่ะแม่
ฟิลทำงานกลุ่มเสร็จหรือยังอะลูก
เสร็จแล้วค่ะแม่
ฟิล์มเช้าเนี้ยแม่ปวดหัวแม่ไปซื้อข้าวให้ไม่ไหวฟิล์มไปซื้อให้แม่หน่อยได้ไหมแม่จะซักผ้าลูก
ได้ค่ะแม่
เดี๋ยวหนูออกไปซื้อข้าวให้ก็ได้แม่แล้วให้พี่ฟิล์มมาซักผ้าแทนแม่ไม่สบายแม่ก็ไปพักเถอะ
ได้ฟิลงั้นเดี๋ยวฟิลไปซื้อข้าวนะเดี๋ยวพี่ซักผ้าเอง แม่งั้นเดี๋ยวเราสองคนจัดการให้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวหนูไปแค่เซเว่นนะแม่เดี๋ยวหนูซื้อข้าวกล่องมาให้
ขอบใจนะฟิล์มฟิล
ค่ะแม่
ไปพี่ฟิล์มงั้นเดี๋ยวหนูไปซื้อข้าวก่อนนะ
เดี๋ยวพี่ไปซักผ้า ฟิลก็ไปซื้อข้าวให้แม่นานแล้วเนี่ยเซเว่นก็อยู่แค่ปากซอยเอง โทรตามฟิลหน่อยเดี๋ยวา
ทำไมร้อนอย่างนี้เนี่ย ฮัลโหลพี่ฟิล์ม
ฮัลโหลฟิล ซื้อข้าวเสร็จยังเนี่ยไปนานแล้วนะ
ใกล้ถึงแล้วพี่ฟิล์ม โอเคโอเคเจอกันที่บ้านนะ เฮ้ยพี่จับมือหนูทำไมปล่อยพี่อย่าทำอะไรหนูเลยหนูกลัวแล้วไปหนูไปเถอะ
งั้นก็เอามือถือมาเอาเงินมาด้วยเร็ว
พี่ไปหนูเถอะพี่อย่าเอามือถือหนูไปเลยหนูไม่มีใช้แล้วเนี่ยสงสารหนูเถอะ
เฮ้ยเอามาเร็ว
พี่ไปหนูไปเถอะ
ไม่ได้เอามาเร็วเร็ว
พี่ไปหนูไปเถอะ
เฮ้ยเอามาเร็วเร็วสิเอามานี่เร็ว
พี่ไปหนูไปเถอะหนูไม่มีใช้แล้วเนี่ย
มาเร็ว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  เฮ้ยอย่าร้องให้ใครช่วยนี่ไม่งั้นเจ็บตัว
พี่อย่าทำหนูเลยหนูกลัวแล้ว
เงียบนะอย่าส่งเสียง
ค่ะพี่ แย่แล้วทำไงดีเนี่ย
เฮ้ยเอามือถือมาเร็วๆดิ
พี่หนูว่าล่ะหนูกลัวแล้ว
เฮ้ยพูดดีๆไม่เชื่อ
พี่หนูกลัวแล้ว
พี่คะพอดีว่าหนูมาหาญาติแถวนี้ค่ะไม่ทราบว่าพี่เคยเห็นหน้าคนคนนี้บ้างหรือเปล่าคะ
ไม่คุ้นนะ ไม่เคยเห็นนะ
พี่ลองดูดีๆสิคะ
ไม่เคยเห็นหรอกคนเนี้ย ไม่น่าจะอยู่ในซอยนี้หรอก ไม่คุ้นน่ะ
ลองดูให้แน่ใจอีกครั้งหนึ่งสิคะเนี่ยค่ะ ดูดีๆสิคะดูให้แน่ใจอีกครั้งหนึ่งค่ะคนนี้ค่ะพี่คะพี่ลองดูให้ดีก่อนสิคะเนี่ยค่ะ
เอ๊ะบอกไม่คุ้นเลยคนเนี้ยไม่เคยเห็น
ค่ะพี่งั้นหนูต้องขอโทษด้วยนะคะไม่เคยเห็นก็ไม่เคยเห็น หนูไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
เอ้าเด็กหายไปแล้วมีหน้าเลยจะได้เงินกับมือถือแล้วเชียว เฮ้ยไอ้น้องคนเมื่อกี้มันทำกับข้าวร่วงไว้นี่ ไม่ได้เงินไม่ได้มือถือได้ข้าวไปกินก็ยังดี
น้อง เจ็บตรงไหนไหมโจรมันได้อะไรไปบ้างไหม
ไม่เจ็บค่ะพี่ส่วนโจรก็ไม่ได้อะไรไปดีนะคะที่พี่มาช่วยทันไม่งั้นแย่แน่ๆเลยอะค่ะ
ดีแล้วน้องพอดีพี่เห็นน้องอะส่งสัญญาณมือขอความช่วยเหลือพี่เลยเข้าไปช่วยดีนะเนี่ยที่น้องไม่เป็นอะไร
ฟิลทำไมกลับบ้านช้าจังอะ
ก็หนูโดนปล้นอ่ะพี่ฟิล์ม
ฮะโดนโจรปล้นแล้วเป็นไรมากไหมอะฟิล แล้วมันได้อะไรไปไหมอะ
โจรไม่ได้อะไรไปอ่ะพี่ฟิล์มเขาไม่ได้ทำร้ายหนูอ่ะส่งสัญญาณมือขอความช่วยเหลือพี่เขาเห็นก็เลยมาช่วยอ่ะ
ขอบคุณนะคะพี่ที่ช่วยน้องหนู
ไม่เป็นไรจ้ะ พอดีพี่เคยเห็นใน TikTok เรื่องสัญญาณมือ พอดีเห็นน้องเขาส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือมา พี่ก็เลยเข้าไปช่วย
ขอบคุณนะคะพี่
ไม่เป็นไรจ้ะ ไม่เป็นไรจ้ะ นี่รีบกลับบ้านกันเถอะนะ
ค่ะพี่
ไปฟิลกลับบ้าน
ดูแลตัวเองด้วย
สัญญาณ The Signal for Help มีประโยชน์นะคะทุกคน
จริงค่ะทุกคนเพราะว่ามันเนี่ยอาจจะช่วยชีวิตเราได้นะคะทำมือแบบนี้ค่ะเอาไว้ขอความช่วยเหลือนะคะ
ดีนะที่เมื่อเช้าอ่ะหนูอ่านเจอเลยขอความช่วยเหลือทันไม่งั้นน่ะโอ้โหไม่รอดแน่เลยอ่ะ
จริงฟิลพี่ว่าเรากลับบ้านกัน
ปะ